ค่ะแม่บีนะคะ วันนี้พบกับแม่บี แล้วก็เมนูขนมหวานอร่อยอร่อยเย็นชื่นใจอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาทำเมนูนี่เลยค่ะ สาคูแคนตาลูปนมสดนั่นเองค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ เหมาะกับบรรยากาศฝนตกแบบนี้เลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนการทำเลยค่ะ ค่ะก็แน่นอนเลยนะคะ สาคูแคนตาลูปนมสดนะคะ ก็จะต้องมีแคนตาลูปค่ะ นี่แคนตาลูปแบบนี้นะ แล้วก็มีสาคูนี่เป็นสาคูเม็ดสาคูนะคะ ก็จะมี กะทิค่ะ แม่บีใช้กะทิสำเร็จรูปนะคะ สะดวกดีแล้วก็จะมีตัวนมคาร์เนชั่นตัวนี้นะคะ น้ำเปล่า น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือป่นอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาควัดกัน เรามาทำ น้ำนมสดกันก่อนเลยดีกว่านะคะ จะได้เย็นรอไว้สำหรับใส่ สาคูแล้วก็แคนตาลูปเนาะ อันนี้ ก็จะต้องมี การตวงกันหน่อยนะคะ ขั้นตอนเนาะ แน่นอนเลยค่ะ เดี๋ยวแม่บีจะตวงนมให้ดูก่อน จะได้เห็นชัดๆ แม่บีจะใช้ตัวนมคาร์เนชั่นอันนี้นะคะ หนึ่งร้อยมิล นี่นะคะ นมคาร์เนชั่นแบบนี้นะคะสำหรับนี่ค่ะทำเบเกอรี่ทำขนมหวานเนี่ยค่ะ อันนี้นะทำอร่อยค่ะ แล้วก็ตามด้วยนะคะอันนี้ค่ะ น้ำเปล่าสองร้อยมิล เทลงไปก่อน ก็เปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็กะทินี่แหละค่ะ สำเร็จรูปแบบนี้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แต่แม่บีชอบนะ เอาเนี่ยทำขนมอร่อยดีค่ะ ใครจะใช้กะทิสดคั้นมาก็ได้นะคะ แต่ว่าขนมนะ สะดวก สะดวกดีค่ะ ใช้เป็นขวดแบบนี้สะดวกดี น้ำกะทินะคะ ก็หนึ่งร้อยมิลค่ะ เสร็จแล้วก็น้ำตาลทรายตรงนี้นะคะ แม่บีก็จะทำสูตรหวานน้อยนะคะ ถ้าใครชอบหวานมากสามารถเติมน้ำตาลทรายแล้วก็ชิมดูได้นะคะ อันนี้ก็ห้าช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือป่น ก็ปลายปลายช้อนนะคะ แค่นี้นะคะ ถ้าใครใช้ช้อนชาก็ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่เนาะโอเคง่ายมากๆเลยค่ะระหว่างที่เรารอตัวนมสดตัวนี้ละลายนะคะ เดี๋ยวแม่บีก็จะมาทำการตักแคนตาลูปตัวนี้เอาไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ตักแบบนี้ค่ะ มองเห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นที่ตักนะ แล้วก็แคนตาลูปเราก็จะผ่าครึ่งลูกแบบนี้นะคะ ก็เทคนิคการตักเนาะ ก็นานๆตักทีนะ เดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะกลมไหมนะคะ เวลาคว้าลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ <laughs> ทำกินเองเนาะ นะคะ อืมเราก็ได้แคนตาลูปมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ลูกกลมๆ ตัวนมสดของเราก็เดือดแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการทำตัวสาคูค่ะ นี่นะคะ ตัวสาคูค่ะ สำหรับตัวสาคูนะคะ ส่วนของสาคูเนี่ย แม่บีก็จะต้มน้ำให้มันเดือดรอไว้แล้วนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะเอาสาคูลงไปกวนเนี่ย เราก็จะต้องล้างก่อนนะคะ แต่ว่าอย่าอย่าล้างนานนะคะ นี่นะคะ เราก็เอาลงน้ำล้าง สักแป๊บหนึ่งค่ะ ให้เขามีความขาวขึ้นมา อ่า ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ ไม่นานค่ะ ล้างไม่ต้องนาน เพราะว่าถ้าล้างนานแล้วเดี๋ยวมันจะเละ สาคูมันจะเละ พอเราเอาลงหม้อนะคะ ก็คนเลยค่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นก้อน ถ้าเราไม่รีบคน พอลงหม้อแล้วต้องรีบคนเลยนะคะ สาคูจะได้ไม่เป็นก้อน ถ้าใครชอบเยอะก็เพิ่มปริมาณได้ตามชอบเลยนะคะ ก็ สาคูของแม่บีเนี่ยก็กวนได้ที่แล้วนะคะ ก็กวนไปประมาณห้านาทีนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็น เดี๋ยวปิดไฟ เดี๋ยวแม่บีปิดไฟนะ มันจะเป็นตา มองเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ สาคูเขาก็จะเป็น ตาแบบเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่บีซูมให้ดู เนี่ยค่ะ ประมาณเนี้ยนะคะ กว่าเขาจะเย็นนะ มันก็จะใสสวยเลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังร้อนอยู่ แต่เนี้ยได้ที่แล้วเนี่ยค่ะ ค่ะ ก็สำหรับตัวสาคูนะคะ ที่แม่บีกวนนะ เนี่ยนะคะ พอ เขา คลายความร้อนลงนะคะเนี่ยค่ะ ตัวเนื้อสาคูเขาก็จะได้ที่พอดีแบบนี้นะคะ ก็จะไม่ไม่ขุ่นมาก เขาก็จะเริ่มใสขึ้นแบบนี้ค่ะ มีตาในนิดๆแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยแบบประมาณเนี้ย เนี่ยค่ะ นะแม่บีก็ตักใส่ถ้วยนะคะ ถ้วยอะไรก็ได้นะคะ อันนี้เขายังอุ่นอยู่นะ เขายังอุ่นอยู่ เพราะว่าตักใส่ถ้วยเอาไว้มันจะได้เย็นเร็วๆนะคะ ทิ้งไว้ในหม้ออย่างเงี้ยมันก็จะร้อนนาน สาคูก็ ตักตามความชอบของเราเลยล่ะค่ะ ถ้วยเล็กถ้วยใหญ่นะคะ เราก็ ตักใส่ถ้วยไปได้เลยค่ะ จะใส่ถ้วยใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ ตามความชอบเลยนี่ค่ะ ส่วนตัวสาคูเนี่ย ความหนืดนะคะคือ มันก็แล้วแต่คนชอบอีกด้วยแหละนะคะว่า ที่เขาขายเนี่ยมันมันจะหนืดกว่านี้นะคะมันจะแข็งกว่านี้เขาจะใส่น้ำน้อยตัวสาคูมันจะฟูขึ้นมามากกว่านี้นะคะแต่ว่าอันนี้ ทำกินเองนะคะแม่บีก็เอาประมาณนี้นะคะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่น้ำลงไปนะตัวสาคูมันจะไม่เป็นก้อนมันจะสวยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ แต่งด้วยแคนตาลูป แบบนี้ เห็นไหมเอ่ย นะคะ จะใส่ไปกี่ลูกก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ทำถ้วยเล็กก่อน นี่ค่ะ อืม เราก็จะตกแต่ง ใส่ในถ้วยแบบนี้อ่าจะได้เห็นชัดๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวแม่บีก็จะพักเอาไว้ให้มันเย็นอีก แล้วเดี๋ยวเราค่อยก็ค่อยตักนะคะ ตักใส่ภาชนะที่เราชอบ ตักใส่ภาชนะที่เราชอบมีฝาปิดหรือยังไงถ้วยอะไรก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ นี่ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะก็เนี่ยง่ายมากๆเลยค่ะ ตักตัวนมใส่ กินเย็นๆอร่อยมากเลยนะคะความหวานเนี่ยแม่บีก็ไม่ได้ฟิกนะใครชอบหวานกว่านี้ก็ เติมน้ำตาลทรายลงไปได้นะคะจากนั้นนะคะนี่ค่ะเราก็แค่ ปิดฝาแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นนะคะกินตอนเย็นๆหรือว่าจะกินตอนนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะคะแต่ว่ากินตอนที่เย็นๆนี่ชื่นใจมากๆเลยนะคะ อันนี้กล่องแม่บี ทำขนมบ่อยนะคะ ก็ซื้อมาไว้นี่ค่ะเสร็จแล้ว สาคูแคนตาลูปนมสด นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สาคูแคนตาลูปนมสดของแม่บีนี่ค่ะ เห็นไหมคะ จัดใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ เป็นของฝากได้สบายๆเลยล่ะค่ะ หวานเย็นชื่นใจน้องๆหนูๆก็กินได้นะคะ ญาติผู้ใหญ่ก็กินดีค่ะ สำหรับใครว่างๆทำเอา เอ่อใส่กล่องแบบนี้เก็บแช่ตู้เย็นไว้ได้หลายวันเลยทีเดียวแหละนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ แม่บีก็ฝากเอาไว้ด้วยสำหรับสาคูแคนตาลูปนมสดนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องแม่ Bee Chihuahua กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ